โตมัน
อืม
โตใหญ่ค่ะ
ปาดโธ่
เอาไปปล่อยลงหันเบิดคือสิคักเนาะ
โอ้ย ปาดโธ่เนาะ
อืม
โอ้ยมันก็เปลี่ยนแปลงเลยแท้แม่ ปาดแต่เก่าหัวโปๆเนาะ
อืม
อืม ปาดโธ่ ปลาดุกเลี้ยงธรรมชาติเนาะนี่ต้องเอาตัวใหญ่ซ้ำนี่ล่ะไปปล่อยมันจั่งสิรอดถ้าตัวน้อยๆนั่นถูกงูกินบ่รอดเนาะ อืม
จักเป็นหยังไงนี่ก็ได้ดีตายดีหยัง
จักว่า
แม่เนาะโตบักใหญ่เนาะ
เออตัวใหญ่งามคักว่ะ
มันเป็นกูก็จะคิดอยากมกเนาะ
อืมมันงามเนาะ
อืม
มีไข่บ่แม่ แม่
ใช่
ไข่บ่แม่
อืม
ว้ายมาสร้างว่าแท้ อืม โอ้ คันมันออกลูกออกเต้ามามันสิแพร่อยู่บ่
แก่
มันกลายเป็นปลาดุกนาเนาะ
อืม
มันไข่ว่ะ จะฟ้าวให้บักดมไปเอามาก็ว่าแต่มันออกลูกซะเนาะ ซุมมันก็สิบ่แม่นเป็นตัวแม่บ่อันที่ในหั้นเนาะแม่เนาะ
ตัวแม่ตัวผู้ล่ะ
อืม สร้างว่าแท้ อืม
ที่กระเดียน
อืม ใส่เบ็ดบ่
ที่ใส่เบ็ดที่มันคิดเอา
อันนี้ มันสิซิดเนาะ เห็นเบ็ดบ่หั้น ติ
คนที่กระเดือนซิดเอาตัว
อืม อืม
นั่นเนาะ
อืม ตัวนั้นตายแล้วบ่นั่น ยังทันตายติ โอ้
ตัวนี้บ่ใครตัวผู้
ตัวผู้บ่ อืม โอ้ ตัวผู้เนาะ
มกจัน ใส่
อืม
ใส่ข้าวเบื่อใส่ข้าว
แม่นอยู่
ใส่ ข้าวตู
อืม แม่นแม่น
ปิ้งบ่แซ่บ
อืม อืม